สวัสดีครับจาก The Professional ครับวันนี้ The Professional จะมานำเสนอสินค้าใหม่นะครับซึ่งเป็นที่นิยมในท้องตลาดแล้วก็เป็นที่นิยมในส่วนของช่างนะครับที่สอบถามเข้ามากับทีมงานนะครับซึ่งตรงนี้เองในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในส่วนของค่าแรงนะครับในส่วนของวัสดุและค่าในส่วนของอุปกรณ์มีค่าสูงขึ้นนะครับทำให้ต้นทุนสินค้าเพิ่มมากขึ้นซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาของทางอู่ที่เจออยู่นะครับซึ่งทางเราก็มองเห็นปัญหาตรงนี้เราเลยมองว่าตัวไหนที่สามารถลดต้นทุนให้กับทางอู่ได้นะครับและได้มาตรฐานที่ดีนะครับเราก็เลยลองนำเสนอตัวนี้ขึ้นมานะครับสินค้าตัวใหม่มาก็คือจะเป็นตัว body ในส่วนของสีโป๊นะครับโดยแยกเป็น2กลุ่มนะครับเป็น body 211นะครับกระป๋องสีน้ำเงินนะครับขนาด3กิโลนะครับเป็นเนื้อละเอียดปานกลางนะครับซึ่งเหมาะกับงานที่ใช้กับพื้นที่ใหญ่นะครับพื้นที่ที่การถมนะครับแผลใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้จะทำงานง่ายนะครับรีดง่ายนะครับแล้วก็ช่างก็สามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยภายใน 15 นาทีนะครับจะทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับส่วนตัวที่2นะครับเป็นตัว body 216นะครับขนาด2กิโลนะครับตัวนี้จะเป็นเรียกกันโป๊ตลับนะครับซึ่งเป็นงานซ่อมนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นงานที่เนื้อละเอียดกว่านะครับซึ่งตรงนี้ในแบรนด์ใหญ่ๆก็จะเป็นที่นิยมในส่วนของงานที่เนื้อละเอียดเป็นการเก็บแผลซ่อมต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนการเซตตัวใกล้เคียงกันครับ 15-20 นาทีทำงานง่ายนะครับขัดน้ำและขัดแห้งนะครับตรงนี้สามารถทำได้ทั้งควบคู่กันไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าทางลูกค้าหรือศูนย์บริการใดต้องการให้เราเข้าไปนำเสนอหรือคุยในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับก็สามารถสอบถามและติดต่อมากับทีมงานเราได้เลยนะครับยังไงวันนี้ต้องฝาก The Professional ด้วยครับมากกว่าความว่ารู้เพราะเราคือมืออาชีพสวัสดีครับ